เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณอาร์มครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณอาร์มเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วก็แฟนของเขาเอง ย้อนกลับไปไม่นานนะ ราวๆสามปีก่อน ตอนที่ผมเริ่มทำร้อยแปดเรื่องหลอนใหม่ๆเลย คุณอาร์มเขาบอกว่าเขามีโอกาสย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนึงครับ ซึ่งมันเป็นบ้านค่อนข้างที่จะหลังใหญ่ แล้วก็อยู่ในระแวกหมู่บ้านที่มันมีความแปลกแล้วก็น่าขนลุกมากๆในตอนนั้นครับ คุณอาร์มกับแฟนเขาตั้งใจว่าเขาจะย้ายออกจากคอนโดเดิมที่อยู่ด้วยกันน่ะนะครับ แล้วก็ไปหาบ้านเช่าดีๆอยู่ เก็บเงินเพื่อรอซื้อบ้านแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่กันแบบจริงจัง คุณอาร์มกับแฟนครับ เขาพยายามมองหาบ้านเช่าอยู่เรื่อยๆ ในละแวกคอนโดเดิมของเขานั่นแหละ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ และถึงแม้ว่าจะเจอบ้านหลังที่ถูกใจอะนะครับ มันก็มักจะมีคนเช่าไปก่อนหน้า หรือไม่ก็ติดจองกันไปหมดแล้วเพราะอย่างนั้นทั้งคู่ก็เลยใช้เวลาในการหาบ้านอยู่นานเดือนสองเดือนเลยล่ะ จนกระทั่งอยู่ๆวันหนึ่งครับ แฟนของคุณอาร์มก็เดินเอาโทรศัพท์มือถือมาให้คุณอาร์มดู พร้อมกับโชว์หน้าจอ Facebook ที่เป็นประกาศให้เช่าบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ซึ่งทันทีที่ตัวเขาเองเห็นแบบนั้นครับ เขาก็คว้าโทรศัพท์ในมือแฟนไปดู แล้วก็เห็นว่าภาพที่มันแสดงอยู่ในประกาศของ Facebook น่ะมันเป็นบ้านหลังใหญ่บ้านเดี่ยวที่เป็นบ้านปูนสองชั้น ตกแต่งภายในสวยงามพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์เลย แล้วที่หน้าบ้านน่ะนะครับ ก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆอยู่ด้านนอกด้วย รั้วรอบขอบชิด ห่างจากตัวบ้านหลังอื่นอยู่พอสมควร ซึ่งจากรายละเอียดของตัวบ้านที่คุณอาร์มได้เห็นภาพแล้วก็ได้อ่านเนี่ย เขาเองก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับ รู้สึกถูกใจมากๆเลยจนกระทั่งเขาไปเห็นทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานของเขามากนัก เขาก็เลยฉุกคิดได้ว่า สมัยนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านไซส์นี้อยู่ตำแหน่ง location แบบนี้และราคาค่าเช่าถูกแบบนี้มันหายากมากๆเลย เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยไม่รอช้า รีบบอกให้แฟนตัวเองโทรไปหาเจ้าของบ้านตามเบอร์ที่เขาแนบเอาไว้นะครับ พร้อมกับนัดแนะเวลานัดหมายที่จะเข้าไปดูตัวบ้านก่อนตัดสินใจเช่าทันทีหลังจากนั้นครับไม่กี่วันต่อมา คุณอามกับแฟนก็เดินทางไปยังบ้านหลังนั้นตั้งแต่ สิบโมงเช้า ขับรถไปตามแมปเรื่อยๆ และพอขับผ่านที่ทำงานคุณอามเขาก็คิดว่าน่าจะไม่ไกลแล้วล่ะ แต่มันดันกลับเป็นว่าต้องขับรถเข้าซอยวนไปวนมาอยู่ในหมู่บ้านที่ดูเหมือนกับเป็นหมู่บ้านร้างยังไงก็ไม่รู้ คือขับวนอยู่นานครับ หาบ้านหลังนี้ไม่เจอ จนกระทั่งคุณอามกับแฟนเนี่ยเริ่มบ่นกันแล้วว่าทำไมบ้านหลังนี้มันถึงตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่มันดูรกร้างแบบนี้ ในตอนนั้นเนี่ยนะครับคือไม่แน่ใจด้วยซ้ำ ว่าไอ้บ้านหลังที่คุณอาร์มกับแฟนตั้งใจจะไปดูกันเนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าในประกาศเขาก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่ามันเป็นโครงการหมู่บ้านชื่ออะไรแบบนั้น จนกระทั่งหลังจากนั้นพอเขาขับรถเข้าไปลึกพอสมควร บริเวณบ้านโดยรอบหมู่บ้านมันก็ยังคงดูแปลกๆอยู่แทบทุกหลัง คือดูรกร้างยังไงชอบกลก็ไม่รู้ และไอ้แมปที่เปิดมาตลอดทางอะนะครับมันก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าถึงที่หมายแล้ว พอแมปมันเตือนแบบนั้นคุณอาร์มกับแฟนก็พยายามมองหาบ้านตามในแมปนั่นแหละ จนเหลือไปเห็นว่ามันมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ลักษณะคล้ายกับบ้านที่อยู่ในประกาศ ตั้งห่างออกจากจุดที่คุณอาร์มจอดรถไปได้ไม่ไกลประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรได้มั้ง พอเห็นแบบนั้นครับเขาก็เลยตัดสินใจขับรถต่อไปอีกระยะหนึ่ง ก่อนจะไปจอดอยู่หน้าบ้านหลังเดียวกันกับที่อยู่ในประกาศเลย และพอเห็นว่าบ้านในประกาศใน Facebook กับบ้านที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย มันน่าจะเป็นหลังเดียวกันคือลักษณะเหมือนกันเขากับแฟนก็เลยลงจากรถมา ก่อนจะไปยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น แล้วก็มองเข้าไปเห็นสภาพบ้านน่ะนะครับว่ามันก็ยังคงดูใหม่ แล้วก็ใหญ่มากๆเหมือนในรูปที่ประกาศให้เช่าไม่มีผิดเลย เรียกได้ว่าตรงปกสุดๆซึ่งในขณะที่คุณอาร์มกำลังเดินสำรวจรอบๆบ้านหลังนี้อยู่นะครับตัวเขาก็ได้ยินเสียงแฟนตัวเองตะโกนพูดขึ้นมาจากทางที่รถจอดอยู่ ว่าได้ได้เดี๋ยวไป เสียงที่คุณอาร์มได้ยินเนี่ยมันชัดเต็มสองหู พอได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยหันหน้าไปมองแฟนด้วยความสงสัย ก่อนจะเห็นว่าแฟนตัวเองกำลังทำท่าทำทางเหมือนกับกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ในรถ คือลักษณะเนี่ยตัวอยู่นอกรถแล้วนะครับแล้วก็เปิดประตูรถเอาไว้ พร้อมกับก้มตัวโน้มตัวลงไปหาของในตัวรถ ซึ่งในตอนนั้นคุณอาร์มเขาก็สงสัยแหละว่าแฟนพูดกับตัวเองหรือเปล่า เขาก็เลยตัดสินใจเดินตรงไปที่รถเพื่อที่จะไปหาแฟนแต่ยังไม่ทันที่จะเดินไปถึงตัวรถที่จอดอยู่เลย คุณอาร์มเขาก็ดันได้ยินเป็นเสียงฝีเท้าของคนกำลังเดินตามหลังเข้ามาเป็นเสียงฝีเท้าแบบกำลังเดินดังสวบสวบสวบคล้ายกับคนที่เดินบนพื้นหญ้าอยู่ด้านหลัง พอได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยชะงักแล้วก็หันหน้ากลับไปมอง ก่อนที่เขาจะเห็นว่า ด้านหลังตรงสวนหย่อมของบ้านหลังนี้คุณอาร์มเห็นแฟนตัวเอง คือเป็นแฟนของเขาในลักษณะเดียวกันกับที่เห็นว่ากำลังหาของอยู่ในรถนั่นแหละ แฟนเขากำลังเดินตามหลังคุณอาร์มมาจากในบ้าน และพอเห็นแบบนั้นครับเขาก็เลยตกใจกับภาพที่เห็นมากๆ คือมันสับสนไปหมดว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรกันแน่ เพราะว่าทันทีที่เขาหันหลังกลับไปมองแฟนที่เดินตามมาจากบ้านหลังนั้น แฟนเขาก็พูดขึ้นมาครับด้วยน้ำเสียงปกติน้ำเสียงโทนเสียงของแฟนคุณอาร์มเนี่ยแหละ ว่าจะกลับแล้วหรอเดินรอด้วยสิ แต่ไอสิ่งที่มันพีคไปกว่านั้นครับคุณผู้ฟัง คุณอาร์มเขาดันสังเกตเห็นว่า เท้าของแฟนเขาเองที่เดินตามหลังมาจากสวนของบ้านหลังด้านหน้า แฟนเขาเดินตามคุณอาร์มมาแบบเท้าเปล่าๆ คือเท้าทั้งสองข้างของเธอไม่ได้ใส่รองเท้าครับ ซึ่งมันก็ผิดวิสัยมากๆเลย และจากจุดสังเกตนี้ที่ตัวเขาเห็นเนี่ยแหละ คุณอาร์มเขาก็เลยตัดสินใจรีบหันหลัง แล้วก็เดินมุ่งตรงกลับไปที่รถทันที แบบที่ไม่ได้ตอบโต้อะไรออกไป คือในวินาทีนั้นเขาเริ่มจะรู้แล้วครับ ว่าสิ่งที่เขาเห็นน่าจะไม่ใช่คนแน่นอน ซึ่งทันทีที่เขาเดินไปถึงรถตัวเอง แฟนคุณอาร์มตัวจริงเนี่ยที่กำลังคุ้ยของอยู่ในรถ ก็เงยหน้าขึ้นมามองคุณอาร์มด้วยสีหน้าแล้วก็แววตาที่ดูสงสัย คือเหมือนกับเธอมีคำถามนั่นแหละ แต่คุณอาร์มเองดันตัดสินใจรีบขึ้นไปนั่งยังตำแหน่งคนขับ แล้วก็บอกกับแฟนว่าให้รีบกลับขึ้นมาบนรถเร็วๆ เดี๋ยวมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ซึ่งพอเขาพูดแบบนั้นครับ แฟนคุณอาร์มเนี่ยเธอก็ดูมีสีหน้างงๆนะครับ ก่อนจะถามขึ้นมา ว่าเอ้า เมื่อกี้เธอตะโกนเรียกฉันนี่ เรียกให้เข้าไปในบ้าน ฉันก็นึกว่าเจ้าของบ้านมาถึงแล้วก็เปิดประตูบ้านให้แล้ว ก็เลยวนกลับมาเอากระเป๋าเอกสารเนี่ยแหละ และจากคำพูดนี้ของแฟนคุณอาร์มเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะว่าเขามั่นใจครับคุณผู้ฟังว่าเขาไม่ได้พูดหรือว่าตะโกนเรียกอะไรแฟนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่คำเดียว ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนั่งอยู่บนรถตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อ จู่ๆมันดันมีแมวดำตัวหนึ่ง วิ่งขึ้นมาเกาะบนกระโปรงรถของคุณอาร์ม ที่ด้านหน้ารถเลยนะครับ ตำแหน่งคนขับเลย แมวตัวที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นแมวตัวสีดำสนิท มีดวงตาที่ดูเป็นสีเหลืองนวลๆ คือมันขึ้นมาบนกระโปรงรถ แล้วมันก็จ้องหน้าเข้ามาในรถ เหมือนกับพยายามส่องสายตามองคุณอาร์มกับแฟนนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมันก็ส่งเสียงร้องออกมา ก่อนจะกระโดดลงจากรถ แล้วก็วิ่งหายเข้าไปหลังต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ไอ้จังหวะนี้เนี่ยแหละครับ มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าของบ้านเช่าหลังนี้เขามาถึงพอดี ซึ่งพอเจ้าของบ้านมาถึงเขาก็มาเคาะประตูนะครับ คุณอาร์มเองที่ตอนแรกตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่บ้านเช่าหลังนี้แล้ว แต่พอเจ้าของบ้านเขามา ด้วยความที่ไม่อยากให้มันเสียมารยาทนะครับ คุณอาร์มกับแฟนก็เลยลงจากรถไป คือไปคุยกับเจ้าของบ้านก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเอาไม่เอายังไงก็ไปดูก่อนเพราะว่านัดเขามาแล้ว คุณอาร์มกับแฟนเขาเดินดูไปรอบๆบ้านครับ แล้วก็เห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยมันมีพร้อมแล้วจริงๆ แทบจะไม่มีตรงจุดไหนให้ติเลยนะไอ้บ้านหลังนี้เนี่ย แต่พอเดินดูบ้านแล้วก็คุยรายละเอียดกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยในวันนั้น คุณอาร์มเนี่ยด้วยความที่ไอเห็นเรื่องแปลกๆก่อนหน้านี้มานะครับ เขาก็ตะขิดตะขวงใจแหละทุกคน เขาก็เลยตัดสินใจถามเจ้าของบ้านไปตรงๆ ว่าขอโทษนะครับพี่ผมสงสัยว่าหมู่บ้านนี้มันยังมีครอบครัวอื่นอาศัยอยู่ด้วยหรือเปล่า ซึ่งทันทีที่เขาถามไปแบบนั้นครับ เจ้าของบ้านเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบกลับมาว่ามีสิ แต่ช่วงกลางวันเนี่ยไม่ค่อยมีใครออกมาหรอกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะทำงานกลางคืนกัน และจากคำตอบนี้ของเจ้าของบ้านครับ คุณอาร์มกับแฟนก็หันหน้ามามองกัน พร้อมกับความสงสัยที่มันทวีคูณมากขึ้นเนี่ยนะครับ ว่าคนอะไรทำงานกลางคืนกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเขาเองก็คิดว่าเอาวะ ถามไปก่อนแล้วกันเพื่อความสบายใจครับ คุณอาร์มเขาเลยถามต่อไปว่า ที่พี่พูดเนี่ยหมายถึงคนใช่ไหม ผมสงสัยว่าหมู่บ้านนี้มีเรื่องน่ากลัวอะไรหรือเปล่า คนเขาถึงไม่ใช้ชีวิตกลางวันกัน และจากคำถามนี้ของคุณอาร์มครับ เจ้าของบ้านเขาหัวเราะลั่นออกมาทันทีเลย แล้วก็ตอบกลับมาว่ามันจะไปมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน เจ้าของบ้านเขาบอกว่าสมัยเนี้ยนะ หาหมู่บ้านที่มันเงียบแล้วก็ไม่วุ่นวายแบบนี้ยากแล้วนะ เพราะว่าถ้าราคาถูกกว่านี้หรือว่าราคาถูกแบบนี้ ในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะมีแต่ความวุ่นวาย เพราะว่าราคาบ้านมันเข้าถึงได้ง่ายเกินไป และจากประโยคฮุกของเจ้าของบ้านเนี่ยแหละครับ คุณอาร์มเองเขาก็เหมือนกับโดนสะกิดใจนะ อยากได้บ้านหลังนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวแล้วนะครับ เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาไม่เคยเจอผีหรือว่าเรื่องราวอะไรแปลกๆในชีวิตมาก่อนเลย คือเชื่อในวิทยาศาสตร์มาทั้งชีวิตครับคุณผู้ฟัง แล้วพอมาเจอเรื่องที่หาคำอธิบายไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้ ตัวเขาเองก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตาฝาดหูฝาดไปเองหรือเปล่า เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยขอตัวออกมาคุยกับแฟนอยู่พักหนึ่ง และมันก็เหมือนกับว่าเจ้าของบ้านเขาจะเห็นนะครับ ว่าคุณอาร์มกับแฟนปรึกษากันนาน เขาก็เลยยื่นข้อเสนอมาให้ว่า งั้นเอาแบบนี้ไหม ถ้าน้องสองคนเป็นกังวลเรื่องหมู่บ้านนี้จะมีเรื่องน่ากลัว พี่เสนอให้ลองเช่าอยู่หนึ่งเดือนก่อน พร้อมกับจ่ายมัดจำอีกหนึ่งเดือน ซึ่งพี่จะคืนให้ถ้าหากว่าน้องอยู่ไม่ครบเดือน หรือว่าต้องการย้ายออกก่อนหนึ่งเดือน และจากข้อเสนอนี้ของพี่เจ้าของบ้านเนี่ยแหละครับ คุณอาร์มกับแฟนก็เลยรีบตกปากรับคำไปทันทีเลย ถึงแม้ในใจนะ จะรู้สึกแย้งอยู่บ้างแหละ แต่ว่าเขาก็คิดดูว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรเสียหายละมั้ง ถ้าอยู่ไม่ได้ก็แค่ย้ายออก แล้วก็ขอเงินมัดจำคืน ซึ่งหลังจากวันที่ไปดูบ้านเนี่ยนะครับ คุณอาร์มกับแฟนก็เซ็นสัญญาเช่าเป็นที่เรียบร้อย และไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่หลังนี้ โดยในคืนแรกที่ย้ายเข้ามาในบ้าน ทั้งสองคนเขาก็พยายามจัดแจงข้าวของต่างๆให้เข้าที่แหละ ตัดแต่งสวนหย่อมจัดเรียงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ โดยในระหว่างนั้นครับตัวคุณอาร์มเองเขาก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววของใครอยู่ในละแวกบ้านเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ ยิ่งในซอยเขาเนี่ยยิ่งเปลี่ยวใหญ่เลย และมันน่าแปลกตรงที่บ้านทุกหลังที่คุณอาร์มสังเกตได้ จะถูกปิดมืดสนิทในตอนเช้า แต่พอตอนหัวค่ำหน่อย พอพระอาทิตย์จากไปแล้วแล้วมีพระจันทร์ขึ้นมาแทนเนี่ย คุณอาร์มเขาดันเห็นผู้เช่าหลายหลัง หรือว่าเจ้าของบ้านหลายหลังที่อยู่ในโครงการเดียวกัน ต่างคนต่างออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ คือเดินไปมาเหมือนคนใช้ชีวิตในหมู่บ้านทั่วไปเลยครับ จนกระทั่งมันมีคืนหนึ่ง ในคืนนั้นเนี่ยคุณอาร์มกับแฟนเขาเข้านอนไปตั้งแต่สามทุ่ม หลังจากหลับกันไปได้สักพักหนึ่ง จู่ๆคุณอาร์มเขาก็ได้ยินเสียงแฟนร้องตะโกนโวยวายขึ้นมาเสียงดัง จนตัวเขาเองสะดุ้งตื่น แล้วก็เห็นว่าแฟนของเขากำลังนั่งคุดคู้อยู่ที่มุมมุมหนึ่งของห้องด้วยท่าทางที่ดูหวาดกลัว พอเห็นแบบนั้นครับ เขาก็เลยรีบตรงเข้าไปถามแฟนตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แฟนคุณอาร์มเขาก็ร้องไห้ไม่ยอมพูดไม่ยอมจา เหมือนกับว่าเธอกำลังตกใจจนช็อกอยู่อะไรแบบนั้น และด้วยความที่คุณอาร์มเขากำลังงัวเงียหลังจากที่ตื่นนอนน่ะนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย เขาก็เลยพยายามมองดูไปรอบๆห้อง ก่อนจะเห็นว่ามันมีเงาของใครคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่นอกระเบียงห้องบนชั้นสอง ตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นระเบียงหน้าห้องอะนะครับ ที่ห้องคุณอาร์มสามารถเปิดประตูออกไปรับลมได้ และพอเห็นแบบนั้นครับ เขาก็เลยตกใจมากๆ เขาคิดว่าอาจจะเป็นโจรหรือว่ามีคนบุกรุกบ้านเขาหรือเปล่า แล้วก็ตั้งใจจะเข้ามาทำเรื่องไม่ดีกับแฟนเขา และจากสิ่งที่คิดได้เนี่ยแหละ เขาก็เลยรีบเดินตรงไปยังระเบียงห้องที่ถูกม่านปิดเอาไว้อยู่ คุณอามเขาเอื้อมมือไปผลักประตูระเบียงออก ก่อนจะเห็นว่าตรงจุดที่มันเป็นระเบียงหน้าห้อง มันมีร่างของผู้ชายตัวสูงใหญ่คนหนึ่ง ชายคนนี้เนี่ยเขามีสีหน้าที่แดงฉานทั้งใบหน้า แล้วก็เปลือยกายทั้งตัว พร้อมกับถือไม้ยาวขนาดใหญ่ไว้ในกำมือ แล้วก็กำลังทำท่าทางคล้ายกับคนกำลังร่ายรำดาบ พร้อมกับหันหน้าส่งรอยยิ้มมาทางคุณอาร์ม ไอ้ภาพที่เห็นนี้ครับ มันยังไม่ทันที่สมองของเขาจะได้ประมวลผล จู่ๆชายปริศนาตรงหน้าเนี่ย เขาก็ยกไม้ยาวขึ้นเหนือหัว แล้วก็ทำท่าทางเหมือนกับกำลังจะฟาดไม้ลงมาที่ตัวคุณอาร์ม ก่อนที่ตัวเขาจะค่อยๆแอ่นตัวหงายหลัง แล้วก็ตกหายไปจากระเบียงห้องนอนของคุณอาร์มต่อหน้าต่อตา ไอ้วินาทีนี้ที่เห็นครับ ด้วยสัญชาตญาณของคนเราเวลาเห็นคนตกระเบียงต่อหน้าต่อตาเนี่ย คุณอาร์มเขาก็เลยพุ่งตัวไปที่ระเบียง แล้วก็มองลงไปที่พื้นของบ้านชั้นล่าง แต่มันดันปรากฏว่าที่พื้นมันดันมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ที่พื้นเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีร่างของชายคนนั้น ไม่มีไม้ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ในวินาทีนั้นครับเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ไหนจะเป็นใบหน้าสีแดงฉานที่ดูยังไงก็ไม่ใช่คน แล้วลักษณะการปรากฏตัวที่อยู่ที่ระเบียงชั้นสองด้วยการเปลือยกาย มันเป็นไปไม่ได้ครับที่คนทั่วไปจะมาทำอะไรแบบนี้บนบ้านคนอื่น เพราะอย่างนั้นเขาก็เลยรีบกลับเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว และมันก็ประจวบกับว่าแฟนคุณอาร์มเริ่มได้สตินะครับ เขาก็เลยรีบคว้าสร้อยพระแล้วก็คล้องคอแฟนเอาไว้ พร้อมกับพยุงแฟนขึ้นมา แล้วก็มุ่งตรงออกจากห้องนอนทันที ซึ่งหลังจากนั้นครับแฟนคุณอาร์มเขาพอได้สติกลับมาเขาก็มาเล่าให้คุณอาร์มฟังนะครับ ว่าในระหว่างที่เธอกำลังนอนอยู่ เธอดันรู้สึกร้อนๆหนาวๆแบบคนไม่สบายตัว แต่ก็พยายามจะข่มตานอนให้ได้ แต่แล้วจู่ๆแฟนคุณอาร์มเขาก็ได้ยินเป็นเสียงคุณอาร์มที่ร้องเรียกชื่อเธอขึ้นมาเบาๆ ว่ามิ้น มิ้น คือเหมือนกับว่าเรียกแล้วก็เงียบไป ในตอนนั้นครับคุณมิ้นเธอก็สงสัยแหละเลยหันกลับไปมองคุณอาร์ม แล้วก็เห็นว่าคุณอาร์มกำลังนอนหลับอยู่ไม่เห็นมีอะไรเลย เธอก็เลยคิดว่าคุณอาร์มน่าจะนอนละเมอนั่นแหละ แต่พอผ่านไปอีกไม่นานครับไม่ทันที่คุณมิ้นจะได้เคลิ้มหลับ ไอ้เสียงร้องเรียกด้วยเสียงคุณอาร์มก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง และคราวนี้เนี่ยมันดังเหมือนกับคนกำลังตะคอกใส่ เพราะอย่างนั้นคุณมิ้นเธอก็เลยตกใจเผลอตอบรับไปแบบไม่ทันตั้งตัว ว่าเรียกอะไรวะอาร์ม เท่านั้นแหละครับหลังจากที่เธอตอบรับไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าเธอหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย คือมันกลายเป็นว่าเริ่มมีเสียงลมพัดกระหน่ำอยู่ด้านนอกห้อง แล้วก็มีเสียงเคาะประตูเคาะหน้าต่างดังขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งคุณมิ้นเธอต้องลุกออกจากเตียงแล้วก็เดินออกไปดูระเบียงว่ามันมีลมพายุมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ทันทีที่เธอเปิดม่านออกไปดูเธอดันเห็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่แดงก่ำ เป็นใบหน้าเดียวกันกับที่คุณอาร์มเจอก่อนหน้านี้กำลังยื่นหน้ามาแนบอยู่ที่ระเบียงห้องนอนของทั้งสองคน ใบหน้าของชายคนนี้คุณมิ้นเธอจำได้ชัดเลย ว่าดวงตาของเขากำลังกรอกไปมา เหมือนกับว่าเขากำลังหาอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องนอนอยู่ และมันก็แน่นอนครับพอเห็นภาพของชายปริศนาที่ใบหน้ามีแต่โลหิตแดงก่ำแบบนั้น คุณมิ้นเธอก็ตกใจรีบถอยไปนั่งคุดคู้อยู่ที่มุมห้องด้วยความกลัว แล้วก็ร้องตะโกนโวยวายจนกระทั่งคุณอาร์มตื่นขึ้นมาเจอเรื่องราวแบบเดียวกันกับเธอเนี่ยแหละ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับจากสิ่งที่คุณมิ้นเธอเล่าให้คุณอาร์มฟังคุณอาร์มเขาก็เลยมั่นใจเลยว่าคุณมิ้นน่าจะเห็นคนคนเดียวกันกับที่เขาเห็นแน่นอน เพราะอย่างนั้นทั้งสองคนก็เลยปรึกษากัน ว่าคืนนี้จะไม่นอนที่บ้านหลังนี้แล้ว และต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้เร็วที่สุด ในวันนั้นครับทั้งคู่ก็เลยพยายามเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็นออกจากบ้านมา แล้วก็ขับรถออกมาจากบ้านทันทีโดยที่ไม่รู้ด้วยว่าจะไปอยู่ไหนกัน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนขับรถออกมาจากหมู่บ้านเนี่ยนะครับ มันเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ทั้งคู่ได้เห็นภาพบรรยากาศของหมู่บ้านตอนกลางคืนแบบเต็มตา โดยเวลาตอนนั้นครับมันคือเกือบเกือบตีสามแล้ว คุณอาร์มเขาจำได้ว่าเขาเห็นบ้านหลายหลังในละแวกบ้านนั้น มีคนออกมาเดินแล้วก็กำลังเหมือนกับไหว้เจ้าหรือไม่ก็ทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่หน้าบ้านตัวเองหลายหลัง ที่หน้าบ้านหลายหลังในโครงการที่ว่านี้ครับมันมีเหมือนกับเป็นโต๊ะวางบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยที่ของบูชาที่อยู่บนโต๊ะนะครับ มันเป็นของสดบ้างเป็นเหล้าขาวก็มีเหมือนกัน และที่น่าแปลกที่สุดเลยก็คือ พอคนในหมู่บ้านเห็นรถของคุณอาร์มและคุณมิ้นขับรถออกมาจากหมู่บ้านกลางดึก ต่างคนที่อยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วก็กำลังไหว้เจ้าที่หน้าบ้านตัวเองเนี่ย ทุกคนก็หันมามองรถของคุณอาร์มและคุณมิ้นเป็นตาเดียวกัน และบางคนก็ส่งยิ้มแปลกๆมาให้ด้วย โดยที่หลังจากนั้นครับพอคุณอาร์มเขาขับรถพ้นออกมาจากหมู่บ้านตัวเอง เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งอยู่แถวๆนั้นพอดี เขาก็เลยโทรไปขอเพื่อนอยู่ด้วยคืนนึงนะครับเหมือนกับเป็นคืนฉุกเฉินอะไรแบบนั้น โดยหลังจากที่คุณอาร์มเขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้เพื่อนฟัง เพื่อนเขาก็ร้องอุทานออกมาเสียงดัง ว่าเฮ้ยอาร์มมึงไปอยู่ที่แบบนั้นได้ยังไงวะ ไม่รู้หรือไงว่าหมู่บ้านนั้นมันเป็นหมู่บ้านเล่นของ และจากคำพูดนี้ของเพื่อนเนี่ยแหละครับมันทำให้คุณอาร์มกับแฟนสะอึกไปเลย เพื่อนเขาเล่าให้ฟังครับว่าแต่ก่อนหมู่บ้านที่ว่านี้เนี่ยมันก็เป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละ มีคนอยู่อาศัยกันตามปกติ แต่ทีนี้มันมีวันดีคืนดีวันหนึ่งครับ มันมีสำนักทรงเจ้าย้ายเข้ามาอยู่แล้วก็เหมือนกับพยายามกว้านซื้อบ้านในหมู่บ้านไป ห้าหก หลัง ใช้เป็นสถานที่ทำพิธีทางไสยศาสตร์อะไรสักอย่างให้กับกลุ่มคนจีนกลุ่มหนึ่ง และจากไอ้การกว้านซื้อบ้านของสำนักทรงเจ้าจากที่มันเคยเป็นซอยซอยเดียว หลังจากนั้นมันเริ่มลามครับคุณผู้ฟัง กลุ่มจีนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามากว้านซื้อบ้านแล้วก็ให้สำนักทรงที่ว่านี้เริ่มทำพิธีแปลกๆจนกระทั่งชาวบ้านทั่วไปที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านนี้เริ่มอยู่กันไม่ได้ ต่างคนต่างเจอเรื่องแปลกๆทั้งเสียงคนร้องทักแล้วก็แต่ละคนก็เริ่มฝันไม่ดีด้วย หลายคนเขาก็เลยบอกครับว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามีพวกเล่นของอยู่ในหมู่บ้าน และในบางคืนนะครับสำนักทรงที่ว่านี้เนี่ยเขาก็จะมีการปล่อยของออกมา ทำให้คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็เจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆแล้วหลังจากนั้นมาบ้านแต่ละหลังก็เริ่มทยอยย้ายออก จนกระทั่งแทบจะไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านที่ว่านี้ได้อีกเลย นอกจากกลุ่มจีนเทาที่ว่านี้เนี่ยแหละครับที่พยายามกว้านซื้อหมู่บ้านในโครงการ จนกระทั่งล่าสุดเท่าที่เพื่อนรู้มานะก็มีบ้านคุณอาร์มกับแฟนเนี่ยแหละที่หลงเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านประหลาดแห่งนั้น แล้วก็ได้เจอเข้ากับเรื่องราวน่ากลัวที่หาคำอธิบายไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ฟัง คุณอาร์มกับแฟนย้ายออกเลย แล้วก็ติดต่อเข้าไปหาเจ้าของบ้านนะครับ ขอเงินค่าเช่าแล้วก็มัดจำคืน ซึ่งเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ถามอะไรสักคำเลยนะ โอนเงินคืนให้อย่างง่ายดาย และเพราะอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากที่คุณอาร์มย้ายออกมาจากบ้านเช่าประหลาดหลังนั้นน่ะนะครับ เรื่องราวทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติ เขาย้ายกลับไปอยู่คอนโดเดิมก่อน แล้วก็ไม่ย้ายออกจากที่เดิมแล้ว จนกระทั่งเวลามันผ่านไป จนครอบครัวของคุณอาร์มกับคุณมิ้นครับ มีตัวน้อยเกิดขึ้น เขาก็เลยไปหาบ้านอยู่ เพราะว่าต้องการพื้นที่มากขึ้น แต่พื้นที่บ้านใหม่เนี่ยคือพื้นที่ที่ไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นหน้าที่การงานของเขามันดีขึ้น เขาก็เลยไปซื้อบ้านมือหนึ่งแทนการเช่าบ้านมือสอง เรื่องราวแปลกๆมันก็เลยกลายเป็นว่าจบลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมเคยได้ยินเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังเรื่องของกลุ่มจีนที่เขากว้านซื้อเคหะอะไรพวกนี้แล้วก็เอาเหมือนกับเป็นทำพิธีอะไรแบบนี้มีเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาซื้อทำพิธีอะไร แต่ที่แน่ๆมันเป็นพิธีที่ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ากันว่าสู้ด้วยแรงไม่พอ มันก็ต้องสู้ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่มันนอกเหนือจากแรงของมนุษย์ทั่วไป เพราะว่ากันว่ามันเป็นการแบบข่มน้ำข่มอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ คู่คงคู่แข่งอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นทางไต้หวันเขาจะเรียกพิธีสาปแช่งอะนะครับ เหมือนกับว่าทำให้คู่แข่งสู้ตัวเขาไม่ได้อะไรแบบนั้น มันอาจจะจำเป็นจะต้องใช้บ้านในการฝังรูปฝังรอยฝังของอะไรแบบนี้ ตรงจุดนี้ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าพิธีของสำนักทรงที่กว้านซื้อบ้านให้จีนเทาพวกนั้นน่ะเขาเอาไปทำพิธีอะไรกัน แต่ที่แน่ๆ สิ่งที่คุณอาร์มและคุณมิ้นเจอเนี่ย มันคือวิญญาณ แต่มันก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีนะครับ ว่าวิญญาณที่เจอเป็นวิญญาณที่อยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าเป็นวิญญาณผีสัมภเวสีทั่วไป หรือไม่แน่นะ ในทางที่มันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด อาจจะเป็นดวงวิญญาณผีที่สำนักทรงเลี้ยงเอาไว้ก็ได้ เพราะว่าจากที่คุณมิ้นเธอบอกนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีเสียงเรียกชื่อแต่ว่าเสียงเรียกอย่างเดียวมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเธอร้องทักไปว่าเรียกทำไม เธอเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นคุณอาร์มเรียก หลังจากนั้นครับ บ้านของเธอก็เหมือนกับโดนพายุเข้าเลย มีคนเคาะประตู มีคนเคาะหน้าต่าง จนกระทั่งเธอไปเปิดผ้าม่าน แล้วก็เห็นชายปริศนาที่ระเบียงห้องนั่นแหละ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณอาร์มและคุณมิ้น ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าอาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่สำนักทรงเลี้ยงเอาไว้ก็ได้ หรือถ้าหากคุณคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ ตัวปิดขอบหน้าต่างสำหรับกระจกหรือว่าประตูบานเลื่อนครับ หนึ่งซองจะมีสองชิ้น ใช้ติดด้านบนและด้านล่าง สามารถติดตั้งง่ายๆเพียงแค่ใส่ลงไปในร่องหน้าต่าง เพียงเท่านี้ทั้งจิ้งจกแล้วก็แมลงก็จะไม่สามารถเข้ามาในห้องและบ้านของคุณได้แล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ